อ่ะโอเคนะผมเราเดินทางมาถึง Commander สองเอ้ยอยู่ที่เดิมนี่หว่า <laughs> re-rank มาก็ Commander สองโอเค ป่าเป็นค่ายเป็นแจ็คเกอร์แจ๋ว โอ้เม็ดเม็ดสามสี่คนเลยแจ๋วครับคนโด รูเดิม item เดิมนะครับ item ใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย ตาแรกทีมแคล <laughs> ตาแรกทีมแคล
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ตาแรกทีมแคลวะจ๊ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไรครับคนโดตาแรกทีมแคล โอ้ skin แช่ว่า ลูกเอ็มขมปีนะครับพี่น้องเปลี่ยนมาใช้ชื่อนี้แล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนมาใช้ลูกเอ็มขมปีแทนนะครับพี่น้องจ๋า สวัสดีครับบางเปียกสวัสดีครับ สวัสดีบางเปียกนะฮะ บัว เอากรานวะขอบคุณนะครับบางเปียกขอบคุณครับ ขอบคุณบรังเปียกมากๆเลย เปิดบัตรไปอยู่ฝั่งเฮ้าครับคนดูเฟิร์สบัตอยู่ฝั่งเรา
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
ก็ริ่งปลาบอกแก้ว ริ่งปลาบอกแก้วน้องแก้วริ่งปลาบอกแก้วบีบีมันอยู่พี่เฮ้าพี่มันอยู่พี่ โอเค โอ้ขอบคุณครับผมไปเปอร์สิริพรขอบคุณมากๆเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณของขวัญ TikTok จากน้องไปเปอร์นะ ดีครับผมหวัดดีน้องเค รัดมาเลยเฮารัดมาเลยเฮาโคมไม้ รัดมันเลยเฮา ตันหนึ่งเล่นเลยแจ็คเกอร์ เติมอยู่พี่ผมไม้ ผมปีหนึ่งผมไม้ผมปีสอง ผมปีสาม
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ผมปี
An ally has been defeated.
อ้าวดวงดีบ่แตกเฮ้ยฮายาเอ้ยดวงดีบ่แตกเฮ้ย เรื่องดวงดีบ่แตก
Has been defeated.
เรื่องดวงดีบ่แตกเอาว่ะ <laughs> ลุงรู้ได้ไงอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อ
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
<laughs> มันรวยบัตรเนาะเจ้าเนาะ <laughs> ขมปีหนึ่งรวยบัตรรวยบัตรเนาะเจ้าเนาะ
กำลังไป
กำลังไปได้ไง ไอ้ไงกำลังไปไอ้โขมไม้ไอ้โขมไม้สตันหนึ่งโทโร่หนึ่งแล้วโขมปี สวยโขมปีสอง
Have defeated an enemy. Ultimate.
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับสังเค เหมือนรุ่งมาไว้แท้ครับผมเหมือนวัดจิโลกจังหาทุ่มเครื่อง
พ่อใหญ่ของมาบอกในนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว่าจะไปอ่าหาทุ่มเครื่องโลกหาทุ่มเครื่องเหมือนนี่มาไว้นะ ร่างไปครับร่างไปร่างไป อืมพ่อใหญ่หอยมาบ่ครับมื้อนี้บ่พลาดครับพ่อใหญ่หอย ที่สำคัญใหญ่ยาวมาหรือเปล่า ใหญ่ยาวมา พ่อใหญ่หอยนี่บ่พลาดครับพ่อใหญ่หอยบ่ได้พลาด บนกำลังเติมนะครับบนกำลังเปิน คือมาไว้แท้แนทแนทมือนี่ลงไว้ครับแนทแนท รูปโปรไฟล์เอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
แน่มือเห็นอีกแล้ว
สอจอค่อยเด้ลุง
โจมตี
ใช่
Shut down. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill. Shut down.
เจ้าพี่ใหญ่ยาวเจ้าพี่ ผมได้สามตัวสวยสวยกลางวาบมาบ่ วาบมาแค่กลางบ่หำ ใช่นี่บ่ไปยังบ่ บ่ไปยังกันได้มั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บ่ต้องมากันได้มั้งหำ มาอยู่บ่บ่ต้องมาดอกไอ้วะ
ความโกลาหลคือพลัง
สบายดีลุงแอมบายดีครับผมหายไปนานเลยลุงจิรารัตน์หายไปนาน ไปจากมิสเตอร์แซมไปไหนล่ะ จิรารัตน์หายไปนานเลยมิสเตอร์แซมไม่อยู่หรอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จิรารัตน์หายไปนานเลยนะเธอผมไหมโอ้โหเกือบอ่า
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้
จิรารัตน์หายไปนานเลย
จะไปไหนงั้นเหรอ
สบายดีครับผมสบายดีสบายดีครับสบายดีกำลังไปเลยพ่อใหญ่ สวย เห็นหนาวนึกถึงเจ๊หงเลยเฮ้ยว่าไปไหน <laughs> เจ๊หงพันเปิมเหรอ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้
เจ๊หงเจ๊หง
Where you go? An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
เจ๊หงพันเปอร์โอเค
An enemy has been defeated.
หลมเป๋ตามแผนครับพี่น้อง เจ๊หงพันเปอร์
ความปรารถนาที่แอบแฝง
<laughs> ว่าไปหลายเจ๊หงบ่
Slayer has been defeated. เข้ามาแล้ว
อีหลีบ่คืออีหลีบ่คนดู คืออีหลีบ่ครับ
An ally has been defeated.
ที่จันนี่เปลืองมาหน้าเลยครับพี่น้อง คืออีหลีบ่ ว่าไปหลาย ที่จันนี่เปลืองมาหน้าแน่เด้อพี่น้อง
พลังที่เกินการหยั่งรู้ ฝากดู buff แดงศัตรูที
อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยโคตรไวเลยเน่ากองแท้
รวมตัว
โคตรไวเลยมือเรา เติมไวโพด
You have defeated an enemy. Bloodbath.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยยาวๆสวยไอ้ ไหวลีเลยเจ้าเนี่ยกลางคอยแตกเนาะ
An enemy has been defeated.
ไหวดีเจ้าเนี่ยยาวๆยอมรับเลย
Your team has destroyed a tower.
ขอบคุณติดตามใหม่นะครับขอบคุณครับ
ผมไม้
ผมไม้
ไม้ขมปี๋
ผมปี ขอบคุณติดตามนะฮะ
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
Your team has destroyed a tower.
ตีหน้าซื่อเยอะเลย
An enemy has been defeated.
ไม้ ขมไม้ ขมปี๋
เดี๋ยว
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
ผมไม้ ผมปี ใจวิกแน่โอ้ยเกหงร้อยเปอร์เซ็นต์ ใจวิกคือเกหงแล้ว
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
สวยกำลังไปเฮา ตรวจไปใช้ประกันเฮา สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอมาได้ฝากคอมเมนต์นะครับพี่น้อง โขไม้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 
Dominating.
ผมปี
Double kill.
เอ้ย
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โขไม้โขไม้
Triple kill.
โขไม้โขไม้ โขไม้
ลุยเลย
โอ้ยไอ้เจ้าไหวที่หายเลยเรา ของแท้ปัดลังแค่เนี่ยไอ้ ปัดลังแค่เนี่ย โอ้
พลังที่เกิดจากอยากรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจ
ไหวดีเพ่น พ่อบักห้าหอยติดตาม
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอบคุณติดตามครับขอบคุณหลายๆครับ ไหวดี
จะไปไหน
จอรอจะมาทำให้เธอเสียใจได้ครับจอรอ
Our dragon has been defeated.
ถึงใจบักห้อยคักว่ะไงเงา ถึงใจบักช้างห้อยแค่ครักเลย
Dark Slayer has been defeated.
โขไม้ โขไม้
An enemy has been defeated.
ผมปี
Team has destroyed a tower.
ผมปีหก
Ultimate.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โขไม้ เว้ยไงเงา ไหวโหดมือ
Your team has destroyed a tower.
เจ้า the sea the tower
รวมตัว
สวัสดีครับตีสุริพรัตถาสวัสดีครับ
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
สุรพัฒน์ผ้าสวัสดีครับผม
Get over here! Ultimate!
ผมปีเจ็ด
Onslaught!
ผมไหม
Your team has destroyed a tower.
ผมปี สายุวนาอู้ใหญ่เงา ผมปีแปด
Onslaught! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ดีครับแฟมอ่า ซักผ้าแล้วเหรอบอแฟม ซักผ้าไม่แล้วเหรอบอ ผมไม้ผมปีเก้าผมไม้ผมไม้ผมปี
Bloodbath!
ผมไม้
Your team has destroyed a tower.
ผม ไม้
Bloodbath!
ผมไม้
An enemy has been defeated.
ผมไม้อย่ายาวผมไหมพี่
Down.
ผมไม้พี่
Dominating.
อย่ายาวผมไปตาแรกบ่แหกโค้ง ผมไม้ผมปี
Legendary.
ตาแรกบ่แหกโค้งเว้ยคนดูคนดูจะคนมาสามคนได้เนี่ย เปิดเลยของไว้ได้นี่ตาแรกเอาแค่ร่มมาพูดเดียวไว้เลยไอ้แจ็คเขาแย่งเขาท่าน สุดยอดวอริกูดตาแรกบ่แหกโค้ง แก้วเสียดายคักลุงเขารหัสบ่ได้มันเชื่อมกับฟอพยายามรออ้อทุกทางแล้วมันกับบอขึ้นแต่ฟอเก่าโอเคซานิดผ่านบอสเยี่ยม เอ็ม วี พี เป็นของไผเป็นของยายเงา เอ็ม วี พี ของใครของใครโอ้โห เป็นของหน้าตาเค อย่างหวะหน้าตาเคได้ เอ็ม วี พี ได้ง่ายเนี่ยยายเงาเฮ็ดจน เฮ็ดจนอันนั้นเหรอ อ๋อ โอเคไปเฮาโคโด เดี๋ยวปั๊มปอปอปออยู่ในไร่บอ ปอเอาเลยบอโอเว่นหวัดดีครับหวัดดีสร้างแฟมหวัดดีน้องพลอยคณะจร หวัดดีครับขัดจรหวัดดีครับผมหวัดดีคณะจรหวัดดีสร้างแฟมเด้อเป็นจังไหนมันบ่ได้บ่สร้างแฟมสมัครใหม่แล้วสร้างแฟม สร้างแฟมธนักใหม่ขนาดแล้วสร้างแฟม สมัครใหม่ขนาดแล้วสร้างแฟม อืม สมัครใหม่ขนาดสร้างแฟมเสียดายน้ำได้สร้างแฟม